หลังจากโควิด สิบเก้า เข้ามาในเมืองไทย ก็ได้หยุดไปอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ หลังจากซาลงเราก็อยากแอ่ว อยู่หออยู่บ้านมาเมิน วันนี้ก็มาม่อนแจ่มเนาะ ได้ข่าวว่าที่รีวิวเชียงใหม่ เขาลงว่าดอกเวอร์บีน่าที่ม่อนแจ่มกำลังเบ่งบาน วันนี้เราก็จะมาแอ่วกันเนาะ มาดูมาปะดอกสวยๆงามๆกับดอยม่อนแจ่มเชียงใหม่นะครับ ว้าว ดอกเวอร์บีน่าเยอะขนาด
<laughs>
มาแอ่วกันเด้อ บ่ต้องกลัวโควิด
แอลที่ไหนแอลที่ไหน
ม่อนแจ่ม ม่อนแจ่ม เชียงใหม่
บอกเขาซิว่ามาจะได
ขี่รถมา สิบห้า นาทีถึง
ขึ้นดอยแฝกก็
แนะนำรถยนต์รถมีเกียร์เด้อ รถมอไซค์กับรถมีเกียร์เด้อ ออโต้อย่า แต่ได้อยู่
จำกัดน้ำหนักก็
ร้อยโลขึ้นได้ ขึ้นป่ายดอยเด้อ
ตะกี้เขาป้าไข่ก็
ครับ ปลาฝรั่ง <laughs> มาขอให้เราถ่ายรูปตัว
กว่าโควิดก็
กลัวเนาะ ใส่หน้ากากนี่